เดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายนะครับ เกี่ยวกับเกียร์นะครับ เกียร์นี่เขาเรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์ อ่าซึ่งรถพวกนี้มันจะมีตัวที่ใช้อยู่ก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อ ก็จะเป็น วอลโว่แล้วก็ สแกนเนียฮิโน่ อีซูก็ถ้าจะเป็นรุ่นเก่าๆพวก อ่ารุ่นสองสี่ศูนย์นะครับรุ่น อ่า ฮิโน่รุ่น สองร้อยหกสิบ อ่า รุ่นสิงห์ไฮเทครุ่นแต่ก่อนนะใช้กันเยอะ นะครับ ทีนี้เกียร์ตัวนี้นะครับมันจะมีตัวดีด นะครับดีดนี่ก็คือ อ่าตอนนี้ low ให้ให้ดูว่าตำแหน่งตำแหน่ง low มันมันมันจะคว่ำไอ้ตัวเนี้ยเราเราเวลาเราขับเราเราลูบดูอ่าเราลูบดูว่าอ่าตอนเนี้ยมันมันจะอยู่ตำแหน่ง low ถ้าถ้ามันหงายขึ้นอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตำแหน่ง high ซึ่งเราออกเวลาเราออกให้เราออกตำแหน่ง low ออก อ่าถ้าเป็นรถ รถหนักนะครับให้เราออกออกหนึ่ง ออกหนึ่งแล้วก็สามารถข้ามไปสามได้นะครับเกียร์ซึ่งในในตำแหน่งเนี่ยมันจะมีสามห้องนะครับเนี่ยนี่คือห้องหนึ่งเนี่ยห้องหนึ่งนี่ห้องดังนั้นที่เวลาเราวิ่งจริงๆอ่ะเราจะใช้แค่ <coughs> ห้อง <coughs> ห้อง ซ้ายไอ้ห้องขวากับห้องซ้ายนิดนึงส่วนห้อง ห้องสุดเลยเราเราเราไม่ได้ใช้เวลาเราวิ่งเราจะใช้จริงๆแค่ ตบขวาตบซ้ายแค่นี้เอง ระหว่างที่เราวิ่งอ่ะเราจะใช้อยู่แค่นี้แล้วก็มีการยิง นะครับยิงยิงก็คือหลังจากสี่ไปแล้ว หลังจากสี่ก็คือเวลาให้เราดูดูที่เลขไมล์ ว่า นะครับเลขไมล์ถ้า อ่าเลข เข็มไมล์อ่ะต่ำกว่ายี่สิบให้เรายิง low ลง อ่า ก็จะเป็นสี่นะครับ สาม สอง หนึ่งมันจะอยู่ในในในตำแหน่งเนี้ย ถ้าถ้าตัวดีดลงเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ถ้า เลขไมล์เข็มไมล์เนี่ยเกินเกินยี่สิบ นะครับเกินยี่สิบขึ้นไปเนี่ย เรา จะอยู่ที่ใช้อยู่ที่เกียร์ high ก็คือห้า หก เจ็ด แปด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับขับไปน่ะ นะครับเราจะใส่เกียร์เกียร์ไหนเนี่ยให้เราดูไมล์เป็นหลัก ถ้าไมล์เราเราต่ำกว่ายี่สิบ เราให้เราดีดดีดลง อ่าไล่ อ่าพอพอเข็มไมล์เกินเกินอ่ายี่สิบไปเราก็ ยิงเป็น high ห้า หก เจ็ด แปดได้นะครับ ก็ สำหรับเกียร์ฟูลเลอร์นะครับถ้าเป็นพวกรถยุโรปเวลาเขาจอดนะครับเวลาจอดนานๆจอดเวลาดับเครื่องอะไรเงี้ยนะครับเขาจะให้เรายิงยิง นะครับ ยิง high ไว้ นะครับ เวลาเราดับเครื่องเพื่ออ่าป้องกันเวลาเวลาที่เราลมหมดหรืออะไรเนี่ยมันจะดังโป๊ะ ถ้าถ้าถ้าเราใส่ low ไว้มันจะดังดังแรงมาก นะครับเวลาเราจอดจอดอยู่บางทีนอนอยู่ใต้เปลนะครับลมหมดปั๊บเนี่ยมันจะดังโป๊ะเลย เสียงดังดังแรงมากแต่ถ้าเรายิง high ขึ้นไว้เนี่ยมันจะดังเบาๆ ส่วนมากเขาก็จะให้เรายิงยิง high ไว้นะครับซึ่งรถ ก็จะเป็นเฉพาะรถยุโรปนะครับพวกยูไอ สแกนเนียวอลโว่นะครับเวลาเราจอดนะครับเวลาดับเครื่องเขาให้เรายิงยิงไว้นะครับ อ่าสำหรับในคลิปนี้ก็คือเราก็จะอธิบายในส่วนของเกียร์นะครับ เดี๋ยว อ่าต่อไปก็ จะให้นะครับลอง ดูนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผ่านไปครับ